หวานผีโพงพวกหยังไปจังซี่แหม
ความคิด
ก็บ่รู้แล้วเนาะ
แม่นคือแต่บ่เคยไปน้ำเพิ่นเพิ่นโทรมาเอิ้นก็บ่ไป
อืม ติ
บ่ไป
บ่กล้าหรือย้าน
บ่กล้า ย้าน เอาไปล้างมาเดี๋ยวนี้ เขาไปแล้วเพื่อนเขาก็ไปว่าหั่น
เอ้า ตายบ่
เฮียนข้างๆมึงที่กระสือลงมื้อนั่นล่ะ
เว้ย
แต่ว่าเราเฒ่าผู้เฒ่าลงควร
ติ
เนี่ย
เราได้ป่วยมาก่อน
ผมกำลังถามหาอยู่นี่ว่ามีคนตายบ่เห็นบ่บัดเทื่อนี่
แล้วก็ป่วยแต่ใดล่ะเฒ่ายาแล้วเฒ่าเฒ่าแล้วหลาย
ติเราก็เดินไปหันไปนี่ได้อยู่แม่นบ่
แม่น
เนี่ยคือมาตายถือท่มแต่บัดเทื่อนี่
นี่แบบมาตายปุ๊บปั๊บจังซี่หั่นเอา
เจ้าก็ลองไปเบิ่งเด้อเฮียนข้างๆที่เพิ่นถ่ายคลิปนั่นล่ะเจ้าก็ลองไปเบิ่งเฮียนนั่น
ข่อยบ่รู้เด้เฮียนใด
นี่ข้างเฮียนยายผาดเจ้าไปที่แยกเห็นรถจอดหลาย
นี่หลังไหน เออนี่แล้วว่ายายผาดยายผาดนี่แหละคนบอกมาเนี่ย
เหรอ
ๆเฮียนไปทางนี้เด้อสิเห็น
จ้ะเลี้ยว
ครับ
รถจอดเต็มเลยแม่น
ขวา
ครับผมขอบคุณครับ
ฮอดแยกแล้วเลี้ยวเลยแม่นบ่
แม่นฮอดแยกแล้วเลี้ยว
ไปบ่ลุกหมดโตแล้ว
เห็นบ่ผมบอกแล้ว
โอ้ยเบิ่งแล้วขนคิงลุกแม่หมดโตแล้ว
ผมบอกเลยว่ามีคนตายบ่มีคนเป็นหยังบ่เห็นบ่บานเนี่ย เป็นคือผมว่าเลย
โอ้ยขน
มันเฮียนหลังหนึ่ง
พอนะ
เพิ่นพ่อเพิ่นเว้าขึ้นทุกมื้อแล้วแม่ก็บ่ฮู้
บังเอิญว่าตายวันนี้นะครับผม ก็เลยมา
โอ้ยอันพอดีลูกเพิ่นได้ยินข่าวเรียงนั่นล่ะเพิ่นก็เลยอยากลงมา
ครับ
เลี้ยงนั่น
ติดตามข่าว
เลี้ยงกระสือนะครับคุณพ่อ
เออ ก็เป็นนักข่าว
เลี้ยงกับของกระซื้อนั่นแหละแก
<laughs> แม่นครับ
มันขึ้นตัวมันจบกันแล้วตัว
สรุปแล้วมันมีบ่ครับบัดนี้ครับกระสือ
บ่ทันเห็นมาอีกที่ล่ะ
ใกล้ทงหน้าเนาะ
บ่ทันเห็นมาอีก
เมื่อคืนนี่คนดักอยู่
อืม
อ๋อคนมาจอบเบิ่งหลายมันก็เลยสิบ่มาเนาะ
แตกเบิ่มบ่มเบิ่มบ่มแลนสวนซานสวนซานอยู่
นี่ ใกล้ทงหน้าจังซี่บ่พ่อ
ฮะ
ใกล้ทงหน้าตรงนี้
นี่มันมาพ่ออยู่นี่ก็งานเนี่ย
ติ โอ
เนี่ย้
โอ้ยมันพ่อเรียกอยู่ไอ้สองหน้า มัน
อืม
โมงแม่งูแดงๆก็มี
เออ
อันนี้เห็นหลายเนี่ย
นี่บ่ลูกที่ว่าเฮียนเด็กน้อย
มาเป็น10
ครับ
คนคน10 กว่าคนละ
ครับ อืม
เต็มหมดแล้วนะ มันกล้องถ่ายกันมันเห็นติดโตมันบ่ล่ะว่าซั่นน่ะยังบ่หนังก็ติดยิงหัวมันตกลงมา
ครับ
นั่นมันน่า
ตรงนี้ก็คือบ้านคนเสียชีวิตนะครับผมก็คือบ้านหลังนี้
หน้ามันมา
มีคนเสียชีวิต
จะรออยู่นี่พ่อเขาจะถ่ายรูป
นะครับผมหลังนี้บ้านหลังนี้ก็คือบ้านที่เห็น นะครับ
หลังนี้หลังนี้หลังนั้น
เห็นหมดติพ่อ
เห็นเบิดเลย
เห็นเบิด
นะอันนี้ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งที่บอกว่าเจอนะผมก็เลยแบบขอเดินเข้ามาดูมันก็จะมีเล้าไก่คอกวัวเยอะนะครับผมอุ้ย มันก็เหมาะเลยนะมันมืดเนาะตรงเนี้ยก็หลอนพอสมควรนะ ครับ นี่ เป็นเล้าไก่เป็นคอกวัวนะครับผมนี่อย่างเงี้ยอุ้ยมันก็เป็นที่จับจ้องของกระสือเลยนะทุกท่านนะผมว่านะอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดหนึ่งแล้วกันนะครับผม
หลาออกมาเว้ากับเพิ่นได้มา
มีแต่หลานเห็น
หลานอีหลียายก็เคยเห็นแต่ปีก่อนคนบ่เสีย
ปีกาย
ยายนี่ฟังอยู่ จักมันเป็นกระสือให้มันหยังแม่ก็
จักว่าแม่นหยัง
แม่เห็นเลี้ยงเป็ดอยู่หั่น แม่เห็นมันลอยขึ้นคือโคมอยู่ปลายไผ่ทางพุ่น ยอดไผ่มันสิวิดยอดไผ่มันลอยสีเขียวๆแม่ก็นึกว่าของดีแม่ก็ว่าสาธุแม่บ่เคยเห็นเนาะ
อ่า
แม่ก็ยกมือแม่ก็ไหว้ละก็เว้าดีๆล่ะโอ้ยของดีเพิ่นมาให้เห็นพะนะแม่ว่า
ครับ
แม่ก็เอาฟืนลงอยู่หันนอนทำปันไดดิ อ่อนหย่อนอยู่บัดนี้แม่ก็ว่าแล้วบ่ทันโดน แม่ก็เลยไปเกียร์เป็ด บางได้จัก3-4
อันนี้แต่เก่าดิเว้าให้
นี่คือปีที่แล้ว
ครับ
พ่อแม่ก็สั่งไฟสายไปว่าบ่มีหยังแม่ก็เลยเอา แนวไปเกียร์ มาเกียร์เป็ด พอเกียร์เป็ดเอ้า
อาจจะหาบันนะ
เดี๋ยวอีก
เฮ้ยบันนัง
เอาโต๊ะเอาโต๊ะ
เอาเตอร์บันนัง
โอ้ครับบ่เป็นหยังครับผมยืนได้ครับแม่บ่เป็นหยัง
เอานั่งแม่ก็มาตอนหน้า
มีแต่เมื่อยเนาะ
หน้าก็มาเดือนนี้
โอ้ยเมียลูกเลย
ไปเอาหญ้าออกจากเขา
ไปแก้หญ้าเขาดำแล้วก็บ่แล้ว ก็เป็นคือหนาคนนี่ล่ะ เป็นย่อย
หมายถึงว่าหน้าคนนี่อยู่เทิงแสง
ๆบัว
แสงอยู่ข้างล่าง
มันลงมาต่ำ
อ๋อ
แม่เห็นแล้วมันลงมาต่ำนี่บอกเป็นตั้งในลูกเป็น
จ้าสวัสดีจ้า
ตีไปแล้วแล้ว
คือตอนนั้นที่หนูนั่งอยู่หน้าต่างค่ะหนู
หน้าต่างประมาณนี้
ค่ะในบ้าน
อ่า
หนูเลื่อนออกมา
จะผ่ามา
แต่ว่าหนูว่าได้ปิดผ้าม่านหนูมองออกไปหนูมองเท่าไหร่หนูก็นึกว่ามันเป็นแบบออกมาติดสายไฟเลยค่ะ พอหนูมองดีๆมันเป็นหนาคนแบบมีใสเลยค่ะ
ติดสายไฟตรงเนี้ยเหรอ
ค่ะ มัน
ระดับนี้
คือต้นมะม่วงค่ะ
อ๋อ ตรงบริเวณต้นมะม่วงต้นนี้นะครับผม
ค่ะ
แล้วมันมีท่าทียังไง
มันจะแบบเหมือนจะเข้ามาในบ้านค่ะมันเข้าไม่ได้เหมือนว่ามันติดสายไฟอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เราเห็นแบบข้างหน้าหรือด้านหลัง
ข้างหน้าค่ะ
ด้านหน้า
แรกเราเห็นแล้วว่ามันนกไง ว่ามันเยี่ยว
อ๋อ นึกว่านกพือปีกอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อค่ะ
เขามีมันมีผมไหม
มีค่ะป่าบ่า
มีผมป่าบา
ค่ะ
ใบหน้า
ไอ้หน้านี่ดำมากเลยค่ะ หน้าดำอะ
ดำดำดำเกิดจากผิวคนหรือว่าดำจากโดนทาสีอะไรไหม ที่เราสังเกต
น่าจะเป็นผิวคนแล้วมั้งคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าไฟมันก็สว่างอยู่ตรงนี้ค่ะหนูไม่ได้สังเกตขนาดนั้นค่ะ
อ่า
หนู
ไปย่าน
อ่าทำไมไม่หยิบโทรศัพท์ถ่ายตอนนั้น
อยู่คนเดียว
หนูอยู่คนเดียวค่ะหนูนั่งตรงนี้คนเดียว
อืม
ไปย่านตัวบัดมันหันหลังหนีจังทาย
บัดพ่อมันไปแล้ว เอาเปิดให้เพิ่นเบิ่งได้ลูก
เห็น
ในคลิปมันให้เราเมืองแน่
เห็น
แสง
แล้วคลิปคนที่ถ่ายนี้ใครเป็นคนถ่ายนะ
ไอ้คนแถวบ้านค่ะ
เขาเจออยู่ทางโน้น
ค่ะ มาจากที่หนูเห็นแล้วมันไปแล้วคราวนี้
ร้านเห็น
เขาเดินเขาปั่นจักรยานออกมาเขาก็เลยเห็นค่ะเขาก็เลย
ถ้าเป็นหลานกับยายบอกไม่ไปเสียปีกายยายบอกใครว่ามีคนเสียจักคน
วิดีโอไว้
มันเป็นหนาดำๆที่หลาวานล่ะ
ย่านมันบาดผีป้องบาดเพิ่นบาน
มันเป็นสีบ่หวานพี่พวก
ว่านผีโพงนี่จัดอยู่ในตระกูลเดียวกันกับกระสือ แต่ความแก่กล้า กระสือเนี่ยจะมีมากกว่าว่านผีโพง ครับผม แต่ถ้ามีหัวมีหัวมีไส้เนี่ยก็แสดงว่าเป็นกระสือแล้วแหละ ครับผม
นั่นให้อายมึง
อันนี้คือซูมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ นี่คนแถวบ้านเขาถ่ายค่ะ
อืม
เป็นคลิปตอนที่คนแถวบ้านเขาไปนานแล้วเขาถ่ายคลิปวิดีโอมาค่ะ
เห็นยังหันภาพ จะว่ามันเป็นหยังเมืองซอยเนี่ย อีหลายายย้อนเอาตัวมาให้นางดู
ช่วงที่หนูเห็นนี่ประมาณ2 ทุ่มค่ะเพิ่ง2 ทุ่ม
ช่วง2 ทุ่ม
ค่ะ
ครับ
ให้เขาเห็นเป็นแบบไหน
ตำเลย เห็นตำในหนทางเขาก่อนเขายางคายเลย
โอ้มันมาตำเลย
เห็นเป็นคน
เป็นลูกไฟ เป็นลูกไฟ
ถ้าเป็นลูกไฟเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นว่านผีโพงแล้ว ถ้าเป็นลูกไฟนะ
เป็นไฟแบบนี้เป็นไฟแบบอันเดียวกันไฟอันเดียวกันนี่แหละ อยากรู้ว่ามันคืออะไรนั่นแหละ
แสดงว่าส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คนเห็นเป็นลูกไฟ แต่น้องคนนี้มีน้องคนเดียวที่บอกว่าเห็นเป็นหน้าคน
มันเป็นลูกไฟมันเป็นย้วย
โอ้ยมัน
มันนี่มีแบบระยิบระยับขึ้นแบบเป็น
ไม่เป็นไฟเหมือนไม่มีเรืองแสงนะคะเป็นไฟเหมือนที่ไฟเราจุดในเตาน่ะเหมือนไฟ เพลิงอ่ะ
เหมือนไฟเพลิง
เพลิงค่ะ
ถ้าเห็น
สีเพลิง
สองคนนี่สิเป็นอีกแบบนึง
เก้าขึ้นวันที่ 9
วันที่ 9
วันพระนะวันพระนะคะ ตรงที่เขาขึ้นมาน่ะ
ไปหันละ
มันจะมียายคนหนึ่งแกป่วยติดเตียงอยู่ตรงนั้นแกป่วยติดเตียงอยู่
โอ้ ข้างบ่บาน
แต่
เสียเงิน
เหมือนเขาจะรู้ไหมว่าตรงนั้นมีคนป่วยแล้วเขาอยากจะมา อันนี้ไหม
ครับ
เขาอยากจะมา
ความน่าจะเป็น
ใช่เหมือนเขารู้ว่าตรงนี้มีคนป่วยมีคนอ่อนแอได้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่าเขามาหยุดอยู่ตรงนั้น บ้าน สามหลังเนาะสามหลังเนี่ยเนาะต่อกัน บริเวณบ้านสามหลังนั้นเลย บ้านเขาสามหลังเรียงกันเนี่ย สามสี่หลังเขาไปหยุดอยู่ตรงนั้นเลย
แล้วยายคนนี้ก็เพิ่งเสียวันนี้
เสียวันนี้ยายยายป่วยมานานแล้ว
ช่วงประมาณ ประมาณกี่โมงนะพอรู้ไหม
เพิ่งจะเสีย 4 โมงกว่าๆบ่าย
ประมาณ
4 โมงเย็นเนี่ย
อ๋อเพิ่งเสียตอนเย็นๆ
ใช่ใช่
เขาก็เสีย
แต่ยายแกป่วยติดเตียงมานานแล้วก็ลูกกับผัวแกดูแล
อายุประมาณกี่ปีนะครับ
เท่าไหร่เหรอไม่ใช่80แล้วเหรอ
บ่ถึง
87
ถึงดอก
ถึงงาบนกระถึงแล้ว
80ขึ้นอ่ะ
อืม
เนี่ย
ครับ อันนี้ก็ความน่าจะเป็นนะครับผม มีความเป็นไปได้
เหมือนเขาจะรู้ว่าตรงนี้ มีคนป่วย พอมาเห็นไหมไม่กี่วันเขาก็ตาย แต่ว่ายายแกก็ป่วยติดเตียงนะพูดถึงว่า ไม่ได้มีอาการอ่อนแอว่าเหมือนแกจะ
ตายเร็วๆ
จะตายเร็วๆนะคือว่าแกก็ป่วยติดเตียงมานานแล้วก็
ครับ
ไปเรื่อยเป็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ ก็ยังแบบว่าเหมือนคนยังอยู่ได้อีกหลายปีอยู่อย่างเงี้ยแต่พอเนี่ยแหละหลังจากนี้มาแกก็ไปเลย
ครับผม
หรือว่ามันจะรู้ว่าตรงนั้น
<laughs> มีคนป่วย
มีคนป่วยติดเตียงไหมมันจะรู้ไหมมันได้กลิ่นไหมอย่างเงี้ย
ย่านแม่นหวาน
ก็มีความเป็นไปได้นะครับผม
มันเป็นหวาน